หาผักขะแยงขะแยะขะแยง บ่ทันใหญ่ใส่เอาจั่งใดมัน หาผักขะแยงไปปลูก บ่ทันได้ใหญ่ กำลังออกเป็นเบี้ยน้อยๆอยู่
ที่ทันว่าทำหรือบ่
นี่เด้อ นี่ล่ะผักขะแยงครับนำทุ่งไร่ทุ่งนา หาบ่ยากบ่ยากซื้อดอก การจิ้มผักขะแยง จิ้มเอาไปปลูกไปเพาะ บึดบ่อึดบ่อยากดอกครับแถวทุ่ง แถวทุ่งไร่ทุ่งนาบ่อึดบ่อยากดอกพี่น้อง ผักขะแยง ข้าวก็ แตกกอแล้ว มาสำรวจเบิ่งข้าว ว่า หลังจากใส่ปุ๋ย ก็ งามอยู่งามบ่บ่ดีเท่าที่ควร เลยถือโอกาสหาผัก ขะแยงไปนำนะครับหาไป ปลูกไว้ มาไวโพดธรรมดาต้องท่าให้มัน ขึ้นใหญ่กว่านี้นะครับ อันนี้ส่ำนี้ก็เราจะค่อยหาไป เลี้ยงไว้ไปปลูกไว้ก่อน เป็นแบบนี้นะครับ นี่มันเกิด บ่ยากนะครับผักขะแยงนะครับ หากินนำ คันแท่นาครับพอได้อยู่ อึดบ่อยาก วิธีการหา จิ้มเอาจิ้มเอา ใส่ คุหน่อย ต้นอิหยังนี่ โอ้
ย่างไปเบิ่งบ่ทางพู้นย่างไปเบิ่ง
เอาหลายอยู่บ่ ส่ำนี้บ่
พู้นย่างไปเบิ่งทาง เขาพ่อใหญ่วันที่ดู
ย่างไว้แล้วบ่มี
ย่างไปทางใด ข้าวน้ำประปาของฝนเป็นจั่งใด
ทางผุนว่านปุ๋ย ใหม่ๆ ผักขะแยงครับผักขะแยง ใส่กับต้มปลา แกงหน่อไม้ไปครับ เหี่ยวหมดแล้วสิบ่ตายที่หมดบ่ ใช้น้ำ หาผักขะแยงไปปลูก อุ้ย แซวคึกเลย นี่นี่แม่นหมดนี่นี่
เป็นต้องให้คนเก็บ ห้อยเด็ดของเขา นิดหน่อยให้อัน
สวัสดีครับ หาผักขะแยง